ปักหมุดปักแปรนะครับผม
นี่ครับผม
เพลงไลฟ์สดได้ด้วยเหรอคะ
ไม่รู้เพิ่นจะมากี่คน
นี่เดยายไล่อยู่
เหมือนไม่ได้บอก
ไม่ติดใช่ไหม
คาราโอเกะ คาราโอเกะว่าเป็นยัง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ยพวกผมพากันไปร้องเพลงบึ้มบึ้มกันอยู่
เอาไมค์มาร้องเพลงเร็วๆวันที่เราไปอัน
ก็ที่เป็นมินิคอนเสิร์ตเรามันยังไม่เดินเลย
ไลฟ์สด
คุณลำไยเนี่ยจัดเลย น่าจะยังไม่เสร็จงาน
เอ้ามันใช้น้ำนั่นไหมนะ มันใช้น้ำนั่นไหมล่ะ
ใส่ก่อนนะคะอย่าลืมทิปนะคะ ทิปมี rate นะคะตั้งแต่สีแดงขึ้นไปค่ะ
อ๋อฮะ
rate ราคา
เอาเหรียญบาทก่อนได้ป่ะล่ะ
rate ราคาของเหรียญบาทเยอะแล้วค่ะ
ทิปเหรียญบาทได้ป่ะล่ะ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
ไม่ใช่เรามี rate ต้องสี
เดี๋ยวไอ้ให้น้องเองนะครับที่เอาจักบาท
แต่มันสีอ่ะมี30 บาทอ่ะเยอะเกียง
โอ้มี30 บาทได้เก่ง มี30 บาทมึงจะเก่ง
บอกเก่ง
บักบ่เก่ง โอ้ วายวายวายคาบ้าน
เอ้าเตะแล้วเหรอ
ฮะ
เตะแล้วเหรอ
ฮะ
เตะแล้วเตะยังไม่ได้
โอ้ยก็คาบ้านนัดที่แล้วนี่ไง
โอ้ยไม่
มันยังมีความทรงจำอยู่
บอนับบอนับ บอนับบอนับ กินซอสแก้วเลยสิ
จักเหลียวเขาจะเอาลิ้นมาให้ก็จะเอาเบิดเลยละคน เพื่ออนาคต อันเจ้าพ่อโมเพเพ่มากไหนไม่ใช่สมอน พ่อโมเพเพ่น้ำพ่ออาบจะมากไหน
ตอนแรกแม่ตามมาแล้วลุกขึ้นไปอีก
ลบไปยังก็ว่า โอ้ย พ่อโมเพเพ่ไปน้ำข้าเจ้าอีกเจ้า
เราให้เขาเสริมเก้าอี้รอ
เว้ยเร็วๆเดี๋ยวกำลังถ่ายมิวสิก
ปูให้เขาเสริมเก้าอี้
ปูปู เชิญตรงนี้ครับเชิญครับ เชิญครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับใกล้น้ำดีครับผมนั่ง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 ครับนั่งครับ นั่งนั่งนั่งลง นั่ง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 
ผมไม่ได้เอาของมาครับ ผมไม่ได้เอาของมาครับ
นั่ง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 ครับ
ครับครับ
นั่นไงโต๊ะเสริม VIP
นั่งอยู่เฉยๆ
เออ พี่ตา
ตา ตา นั่งอยู่เฉยๆค่ะ
เมื่อกี้ lip sync ใช่ไหมบอสโอ้ผมก็ว่าอยู่นี่โอ้คนนี้ร้องอยู่นี่โอ้เมื่อกี้เขา lip sync
บ่ฮู้จักบ่อันนั้นยังบ่ได้เข้ายานเด้อนี่คันเข้ายานความหมู่เด้อ
เขายาน
Happy birthday ว่าซั่นเนาะ
เออ
มันไม่ได้ว่า Happy birthday
เออเอาใหม่
Happy birthday ว่าซั่น
นั่นนะ ต้องมาร้องใหม่เด้แม่บอกว่าอักขระไม่ถูกต้อง
ใช่
ต้องมาร้องใหม่
ให้แม่นำ
Happy birthday to you Happy birthday.
เออน้องอ้อ Happy birthday ด้วย น้องอ้อ Happy birthday
To you. โอเปร่า
โอเปร่า
เอาแล้วใครเป่า
ใครเป่าก็ได้
เอาแม่
เอ้ยครับผมเจ้าของวันเกิด
โอ้แม่ร้องเพลงให้
อันนี้แม่อวยพรอวยพรลูกเต้าเนี่ย
อวยพรนะบ่
มา
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะพอหลายหลาย
Happy birthday to you.
โอ้
น้อง
ลืมมันต้องทำอย่างนี้
ต้องถูกหลักอนามัย
ทันไหมนี่โอเค
คงจะไม่พอแบ่งกันกินหรอกครับผมเป่าพอถึงจะเป่าได้ก็คงไม่พอแบ่งกันกิน
ทำไมเหรอคะ
ด้วยความเซอร์ไพรส์ที่ชุลหุนะครับเราก็ทำได้แค่นี้
จองกล่อง
เพราะว่าไม่ได้ห่างออกจาก
จองกล่องล่างสุดนะครับผมขออนุญาตจองกล่องล่างสุดครับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกของเจ้าของวันเกิดหน่อยครับ
แบบมันไม่มีใครทำแบบนี้ให้
มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหม
ไม่ปีแรกที่หนูโดนเซอร์ไพรส์คือปีที่แล้วที่พี่แจ๊คเคาะประตูห้องมาแล้วก็เล่นกีตาร์ให้แต่ตอนนั้นไม่มีเค้กแกเอาขนมปังก้อนละ5 บาทแล้วก็เอาเทียนสีเหลืองนั่นเป่าใส่แล้วแกก็มาให้หนูเป่า
ตาลือตนชาติเนาะ
แล้วหนูก็
คือบอกที่มันสามให้มันเป่าอ่ะ
หนูก็ไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์เค้กแบบนี้แม้กระทั่งเพื่อนหนูก็ไม่เคย
เวอร์ป่าว่าเทียนพรรษาในเป่าชิบเทื่อกับ
ครั้งแรก
ไปชิบเทื่อ มันบ่มีลมค่ะ
ตักน้ำราดรถเดี๋ยว
ว่าไงลูก
พี่กำลังจะร้องแล้วแต่พอได้ยินเรื่องเทียน
พี่ทุกคนนะคะแล้วก็
ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่สนับสนุน
Happy birthday to you เหรอลูก
ใช่ไหมคะที่สนับสนุนในส่วนนี้ให้หนู ไม่ มันดีใจมันประทับใจก็ พรที่ทุกคนที่แม่ที่พี่ๆทุกคนให้หนูก็ขอให้กลับไปสู่พี่ๆเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ
เอสา
เ
ธุครับ
อายุร่ำรวย
กอดกอด
สุขังพลัง
ฮะ
กอด
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
จูบปากเลย
กอดปลอบใจเนาะ
เอาปลอบใจ
เออ
ปลอบใจปลอบใจ
กอดปลอบใจกอดปลอบใจเออ
นี่คือว่าปลอบใจ
แล้วว่า
เอ้ยเอ้ยน้องอ้อน้องอ้อลุ้นให้อยู่
มันลุ้นๆเนี่ยลูกลูกมากินไอติมมาลูกมา
หนูกินติมปลาลูก
กินติมไหมลูก
พ่อกินแค่
มา
พี่บ่อยากจะบอกดอกหันกล่องไปทางให้
บอกว่าเมื่อกี้หันมาทางนี้ไง
หน่อไม่เห็นเลย
ครับขอบคุณขอบคุณแท่นนะครับน้องหลา
ร้านไม่เห็นเลย
กินพอแล้วติ
ฟังแล้ว
ไปกินตอนไหน
อ่ะหนูกินมา
นี่นี่ลูก มาเร็วลูก มาเร็ว
กินไหมลูกกินไหม
เดี๋ยวเรามา กินด้วยกันเนาะ
เอาอวยพรวันเกิดให้อวยพรวันเกิดให้อาหน่อยเร็ว
ต้องผมใหม่หรือเปล่านี่
เก่ง
น่ารัก
เพิ่นไปอยู่ผมมาตัวเพิ่นของบประมาณก็พอแล้วอาหารนี้
อาแจ็ค800หน่อย
ประมาณงบประมาณตั้ง800
อ่ะเร็วๆอวยพรวันเกิดแล้วลูกเร็ว
อวยพรให้อาหน่อยเด้ลูก
วันนี้วันเกิด
เร็วเร็วเร็วคนเก่ง มาเร็ว
วันนี้เหรอครับ
อาย
โอ้โหขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเพิ่นว่าเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
ไหว
ต่อไปเดี๋ยวลุงก็จะกินไอติมแทน
ต่อไปเรา
เออ
ต้องมากิน
เออเดี๋ยวลุงเขาจะกินไอติมแทนนะลูก
เดี๋ยวจัดการให้
อ่ะอันนี้พี่สาวลูก
ถามเราว่าสิเป็นหมอ
อันนี้พี่สาวนะลูกหวัดดีก่อนนะลูก
ใหญ่บ่
หวัดดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ที่มันอยู่ในนี้ฉีกดูสิ
หนูมาใหญ่ว่าหนูไม่มีเค้กหนูก็ไอติมมาให้แม่แม่ผู้ใหญ่
เนี่ยค่ะ
เอายกให้แม่
ฉีกก่อนฉีกก่อน
กินด้วยกันนี่แหละ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ